ไฮหนีกันเถอะวะ เดี๋ยวพวกมันมากันอีกนะเว้ย ให้มันมาดิวะ มันฆ่าเพื่อนพวกเราตายเลยนะเว้ย
เฮ้ย มึงจะไปไหนวะ วันนี้มึงไม่รอดแน่ๆ
ก็มาดิวะ ไอ้ไฮ อย่า ถอยกันก่อนดีกว่าเพื่อน อุ้ย บ้าเอ้ย มันเอาอีกแล้ว เฮ้ย กูมาช่วยแล้วเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยกัปตันเสียงวอตำรวจหรือเปล่าวะ กูว่าเรารีบหนีดีกว่าวะ เออควรหนีตั้งนานละ เดี๋ยวแยกกันไปนะเว้ย เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียน เอาตามนั้นแหละ เจอกันด้วยเพื่อน
อ้าวนั่นไงเจอตัวแล้วคนหนึ่ง
อุ้ย ชิบหายละ
อยู่นะ ยอมไม่จับซะโดยดี
เฮ้ยใครจะไปยอมกันวะ
เอ้ยตามมันไปเร็ว มันจะหนีไปแล้ว
ขับไปขวางมาเลยครับจ่า
หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราขอทำการจับกุม
เฮ้ย
นี่แกทำทั้งหมดนี่คนเดียวเลยเหรอ มีเพื่อนแกคนอื่นอีกไหม
ไม่มีหรอก ผมทำทั้งหมดนี้คนเดียว แค่คนเดียวเท่านั้น
น่าจะมีคนตายด้วยนะเนี่ย ติดคุกหัวโตแน่แก
ฉันรู้นะว่าแกไม่ได้มาคนเดียว เพื่อนแกอีกคน คือไอไฮใช่ไหม
เฮ้ย นี่คุณตำรวจรู้ได้ยังไง
ฉันรู้ละกัน ฉันจะสั่งให้ลูกน้องของฉัน ไปเอาตัวเพื่อนแกมาด้วย จะได้ติดคุกด้วยกันดีไหม เห็นว่าฐานะทางบ้านของไอไฮก็กำลังย่ำแย่อยู่ด้วย พ่อแม่ก็เพิ่งมาล้มละลายอีก ถ้ามันมาติดคุก ก็คงจะหมดอนาคตกันเลยแหละทีนี้
อุ้ย ถ้าอย่างนั้นผมขอรับโทษนี้คนเดียวได้ไหมครับ ผมขอติดคุกเป็น2 เท่าให้เพื่อนผมด้วย
ฉันมีข้อเสนอให้แก
ข้อเสนออะไรเหรอครับ
แกต้องมาเป็นสายให้ฉัน เพื่อเข้าไปสืบเรื่องบางเรื่องในโรงเรียนกนก
ใช่ และเราก็จะลดโทษให้แกด้วย และเพื่อนแกก็ไม่ต้องติดคุก
ถ้าเกิดว่าผมยอมทำงานนี้ให้ เพื่อนของผมมันก็ไม่ต้องติดคุกเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว สนใจไหม แกและเพื่อนแกจะได้ไม่ต้องติดคุกด้วย มันดีกับเราทั้งสองฝ่าย
ได้ครับผมยอมทำทุกอย่างแล้วตอนนี้
ดีมาก ให้มันได้อย่างนี้สิวะ งั้นเรามาเริ่มแผนการกันเลย
ไอ้คนเมื่อกี้ใครวะ หน้าคุ้นๆว่ะ
กูจำมันได้ว่ะ ไอ้เนี่ยมันเคยมีเรื่องกับพวกกูนะเมื่อก่อนอะ ทำไมมันถึงมาเข้าเรียนที่นี่วะ